เดินทางมา A4S สำนักงานใหญ่ยังไงได้บ้างมาดูกัน
ทางที่ 1 โดยรถไฟฟ้าสายสีเหลืองลงสถานีลาดพร้าว 83 เดินออกทางออกที่ 1 เดินมาตามทางจะเห็นตึก Imperial World อยู่ทางด้านขวา ระหว่างทางจะมีป้ายบอกตลอดทาง สามารถเดินทางตามป้ายได้เลยค่ะ นี่ถึงอาคารที่ตั้งแล้วนะคะ ทางที่ 2 โดยรถประจำทาง จะมีผ่าน Imperial หลายสายเลยค่ะ เช่น สาย 8 สาย 92 และ 145 ค่ะ เราก็มาถึงกันแล้วนะคะ เดินเข้าไปข้างในได้เลยค่ะ เราจะผ่านห้างทองและห้างบิ๊กซีนะคะ และมองหาบันไดเลื่อนค่ะ สำนักงานของเราจะอยู่ชั้น 3 นะคะ พอขึ้นไปชั้น 3 แล้วสำนักงานใหญ่ของเราจะอยู่ทางด้านขวามือค่ะ ทางที่ 3 เดินทางโดยรถยนต์ส่วนตัวนะคะ ขับเข้าซอยลาดพร้าว 81 ได้เลยค่ะ ขับเข้ามาเลี้ยวขวาซอยแรกจะเป็นซอยลานจอดรถค่ะ ขับขึ้นไปจอดที่ชั้น 3A นะคะ และเดินเข้าตัวห้างมาได้เลยค่ะ จะต้องเดินผ่านโซนบิ๊กซีที่อยู่ทางขวามือก่อนนะคะ และเลี้ยวซ้ายไปตามทางค่ะ เจอแล้วนะคะสำนักงานใหญ่ของเราค่ะ เปิดประตูเข้าไปจะเจอน้อง CS ยืนต้อนรับอยู่ค่ะ เปิดให้บริการทุกวัน 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น แล้วพบกันนะคะ